โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับSaen Fishing ครับ ก็มาอีกแล้วนะเพื่อนๆเนาะ ก็วันนี้ผมก็ขึ้นมาตกปลา บนสะพานปลาหัวหินนะครับเพื่อนๆก็เวลาก็วันนี้ก็เวลาประมาณตี 2กว่านะเพื่อนเพื่อนเนาะ ก็ วันนี้ก็บอกเลยว่าอากาศหนาวมากเลยเนาะอากาศโคตรเย็นนะครับเพื่อนๆ ก็อยากจะลองดูอากาศเย็นๆแบบนี้ ตกปลาหรือปลาอะไรกินบ้างนะเพื่อนๆเนาะเหยื่อที่ใช้ก็ มีทั้งกุ้งนะฮะกุ้งสดนะแล้วก็มีปูนะฮะปูดำนะเพื่อนๆปูดำ พอดีผมไปจับปูดำมานะ ปูดำนี่ผมวางตกปลาไอ้คุดนะเพื่อนๆไอ้คุด เพื่อนๆคงจะเคยเห็นนะเพื่อนๆเนาะไอ้คุดคล้ายๆปลานิลนะฮะ ผมว่าเนื้ออร่อยนะไอ้คุดเนี่ย เป็นปลาที่หากินยากมากเลยมาถึงปลาธรรมชาตินะฮะธรรมชาติหากินยากนานๆมีสักทีนึงนะ ก็วันนี้มีทั้งกุ้งสดนะฮะแล้วก็มีทั้งปูนะปูเป็นด้วยเพื่อนๆปูเป็นนะปูดำ มาอยู่ข้างๆ อยู่ตามหินนะตามหินตามเสานะเพื่อนนะผมไปจับมาสัก10ตัวได้มั้ง ก็เลย อยากจะไปลองตกดู ว่ามีอะไรกินบ้างนะเพื่อนนะวันนี้บอกเลยอากาศเย็นมากเลยเนาะเย็นมาก อากาศเย็น ทะเลก็คลื่นใหญ่นะวันนี้ ไม่รู้ว่ามีปลากินไหมเนาะวันนี้มาลองดูเพื่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผม มาถึงสะพานแล้วนะครับ บอกเลยว่าไม่มีคนตกปลาเลยนะวันนี้มาถึงว่าวันนี้ลมแรงนะเพื่อนเนาะลมแรงคลื่นก็แรงเนาะอันตรายอยู่ แต่ผมว่าผมตกได้นะเพื่อนเนาะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม กุ้งครับ พันที่ปูดำนะเพื่อนจะให้ดูนะปูดำเป็นยังไง นี่ครับ มันเกาะตามเสานะปูเนี่ยนี่ครับปูดำนะ ไว้ตกไปคุด ไม่รู้ว่ามีตัวกินไหมเนาะต้องมาลุ้นกันนะเพื่อน นี่ครับผม นี่ครับ หาตก ตรงบันไดนะเพื่อน วันนี้น่าจะอยู่คนเดียวผมว่า แต่นะเขากลับคนแล้วมั้งเนี่ย แปลกเฮ้ย วันนี้ไม่มีคนตกปลา แต่ยังว่านะเพื่อนเนาะยังว่าครับอากาศเย็นมากเลย อากาศเย็นนะบอกเลยเย็น ทั้งเย็นลมก็แรง มัน อากาศน่านอนมากเลยนะ แต่ผมนี่บอกเลยว่าสายลุยนะ ทั้งสะพานไม่มีคนตกปลาเลยครับเพื่อนๆดูดิฮะ ดูดิฮะทั้งสะพานนะไม่มีคนตกปลาครับเพื่อน โอเคไม่เป็นไรครับ สบายฮะสบายเสร็จผมแล้ว วันนี้ผมขอตกตรงนี้แล้วนะฮะตรงบันไดนะ อย่างน้ำก็ลงด้วยแหละเพื่อน โอเค น้ำก็แห้งนะเพื่อนน้ำแห้งครับ ก็เหมือนเดิมนะเพื่อน4 คันเนาะ คันเล็ก นี่ฮะ ตัวเล็ก2 ตัวนะ คันใหญ่ก็2 ตัว โอเคขออนุญาตไปผูกเบ็ดแป๊บนึงนะเพื่อนเนาะ โอเคเพื่อนๆนี่ครับ ปูนะฮะ ผมเจอปูแล้วนะฮะเพื่อน ปูนั่นก็ปูดำนะเพื่อนนะปูดำเนาะปูตามหินนะเพื่อนนี่ครับ ก็คันนี้ก็คันเบสนะฮะ ลองโยนลงไปนะหวังว่ามีตัวกินนะครับเพื่อนๆวันนี้เนาะก็นี่ครับ ปูนะปูนะ โอเค ครับ ผมไม่กล้าเปิดไฟนะเพื่อนเนาะ ไม่กล้าเปิดไฟครับเพื่อนๆ ต้องขออภัยนะ ถ้ามืดเนาะ ไม่กล้าเปิดไฟครับ ตอนนี้ล้ำลงนะ โอเคทุกคนไปลุ้นกันนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ผมก็ตีเบ็ดไป4 คันครบแล้วนะฮะ คันนี้เบส ใช้เหยื่อปูนะครับ ผมไม่กล้าส่องไฟนะฮะกลัวปลาใหญ่ไม่เข้านะฮะ คันนี้ก็เหมือนกันนะฮะสปินนิ่งนะฮะใช้ปูเหยื่อปูนะฮะ ปูหินปูหินใช้ปูลมเพื่อน ปูหินนะฮะ ก็ฝั่งนี้2 คันนะคันเล็กใช้เหยื่อกุ้งนะครับเพื่อน อันนี้ตีออกไปข้างนอกครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกคันนึงนะฮะ อันนี้ก็กุ้งนะฮะ ก็เราต้องมาลุ้นกันนะว่าคันในประเดิมก่อนนะเพื่อนเนาะ จะประเดิมสักตัวหนึ่งนะวันเนี้ย ก็ตอนที่ผมขึ้นมาตกปลานะครับไม่มีใครตกปลานะไม่มีคนอยู่เลยบนสะพานเพื่อน ก็มีนาท่านอื่นก็ขึ้นเริ่มขึ้นมาแล้วนะคนสองคนนะเพื่อน ก็หวังว่าวันนี้มีตัวกินนะเพื่อนเนาะวันนี้ บอกเลยว่าอากาศโคตรเย็นนะฮะ ก็ยังพายุก็แรงเนาะลมก็แรง ถือว่ายังอันตรายนะเพื่อนอันตรายอยู่อันตราย โอเคทุกคน สู้ๆครับสู้ๆมันต้องมีสักตัวสิฮะ วันนี้มีทั้ง กุ้งมีทั้งปูนะฮะ ปลาบอกว่า เอาเลย เอาแล้วเพื่อนๆ สู้ด้วย ปลาหรือขยะวะเนี่ย ปลาหรือขยะ ขยะหรือปลาไม่ปลา เงินปลาเพื่อน ปลาปลาปลา ปลาครับไม่ปลาอะไรฮะ เอาละ ตัวแล้ว โอ้ ไอ้ดักเข้าครับไอ้ดัก เยี่ยม เสือที่สวย โอ้ติวมาแห้วซะแล้ววันนี้ นี่ครับเพื่อนๆปลานะฮะไอ้ดักไอ้ดัก แต้มแรกมาเดิมเลยนะเพื่อนๆเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่กินแห้วนะเพื่อนๆเนาะ ก็ อันนี้เหยื่อกุ้งนะครับเหยื่อกุ้ง เพราะว่าเหยื่อปูมันยังไม่ทำงานเลยนะฮะแต่เหยื่อกุ้ง ทำงานแล้วนะฮะ คืนเลยเหรอ โอเคเพื่อน นี่ครับตัวงามๆเพื่อน ว้าว ถือว่าไม่กินแห้วนะฮะวันนี้ สุดยอดสุดยอด โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คันใหญ่สองคันนี้ก็ยังเงียบอยู่นะฮะ แต่ว่าคันเล็กนะฮะปลา ได้มาหนึ่งแต้มนะฮะคันโน้นนะใช้เหยื่อกุ้งนะฮะเหยื่อกุ้ง ก็ ธรรมดานะทุกคนเพราะว่าเหยื่อกุ้งก็ปลาเล็กกินอยู่แล้วนะ เพราะว่าน้ำนี้ก็มีพวกไอ้จวดแล้วก็พวกไอ้ดัก เนาะไอ้ดัก ดูครับเพื่อน อยู่ก็เพื่อนโอ๊ยมันหนักวะ หนักเลยวะ ไม่ปลาหรือขยะวะเนี่ย ปลาหรือขยะหรือเปล่า ใช่เหรอวะ ทำไมมันหนักแท้วะ ใช่เหรอ ไม่สู้อ่ะเพื่อน ไม่ใช่ปลาเปล่า ขยะ ไม่สู้อะ ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้มา เหมือนขยะเลยฮะ ขยะเลยฮะ ไม่สู้กับเพื่อน เอาขยะมาแน่นอน โอ้ดำๆเลยเพื่อน ขยะขยะ โอ้ย เต็มเต็ม เต็มเต็ม โอ้ยเต็มเต็ม อะไรวะเนี่ย เอาอะไรมาวะเนี่ย โอ้โห เหมือนไปล่อของใครมาไม่รู้เพื่อน ตีไปติดคัน ติดซากไข่มาไม่รู้นะเพื่อนเนาะเนี่ยซากครับ นี่ใส่เอ็นขาดไอ้ใส่พีอีเนี่ยขาด ผ่านมาทุกคน ไม่รู้ของไข่นะเนี่ยใส่ เบ็ด2ตัวด้วย อันนี้เบ็ด1โอนะฮะสเตนเลส อย่างน้อยๆผมได้ตะกัวฟรีๆลูกนะเพื่อนเนาะ <laughs> ตะกัวแล้วก็ลูกหมุนนะเพื่อนเนาะใช้ได้อยู่เนาะ <coughs> โอเคครับเพื่อนๆครับ3คันนะฮะผมมาเกี่ยวกุ้งไอ้เกี่ยว ปูนะฮะปูดำเนาะ3คันเนี่ย แต่ว่าคันเล็กคันเล็กที่ได้ปลานะฮะผมมาเกี่ยวเหยื่อกุ้งนะฮะ โอ้ แล้วก็ฝั่งนี้3คันนี่ผมใช้เหยื่อ ปูทั้ง3คันทั้ง3คันเลยเนาะ วันนี้ผมจะมาเน้น เหยื่อปูนะฮะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็โอ้โหบนสะพานปลาเนี่ยนะ บนสะพานปลาทั้งสะพานนะเพื่อนๆขึ้นไปดูเลยฮะทั้งสะพานนะ ผมก็มีอยู่คนเดียวอะครับ ไม่มีใครมาตกปลาเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะ เราบ้าอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆดูนะฮะ แบบว่าผมเนี่ยบ้าอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆดูนะฮะไม่สะพานไม่มีใครตกปลาเลยนะ ลมก็แรงคลื่นก็แรง ปลาก็ไม่ค่อยกินนะตอนนี้ผมได้แค่ปลาแค่ตัวเดียวนะเพื่อนๆ ได้ไอ้ดักแค่ตัวเดียวนะไอ้ดักตัวใหญ่มากเลยทุกคนข้อมือได้มั้งแต่ว่าโอ้โหใส่งามๆเนาะ บอกเลยว่าอากาศโคตรเย็นนะฮะ บอกเลยเย็นจริงๆเนาะไม่ได้โกหกเลยเนี่ย ก็ตอนนี้ก็เวลาตี 5กว่าๆเพื่อนพอดีผมว่า สามคันตรงริมนี่ฮะผมก็ เกี่ยวเหยื่อ ปูฮะโอ้แล้วตก ใช้เหยื่อปูตกนะฮะ วางจะได้ปลาไอ้คุดนะฮะไอ้คุดไอ้เก่าเนาะแต่ว่ามันยังไม่กินนะเพื่อน ทุกคนครับ ดูสิครับ คันนี้ผมใช้เหยื่อปูนะฮะ ปูดำนะ แต่ว่าปูมากินปูอีกทีนึงนะเพื่อน ไปตายเถอะ ผมเกี่ยวปูเล็กลงไปนะแต่ขึ้นมานี่เกี่ยวปูใหญ่ลงขึ้นมาเฉย ไอ้ตายเชอะ6 โมงกว่าแล้วเพื่อนเงียบจังเลย เออ ทำไมมันเงียบล่ะนี่โอ้ลมก็แรง อะไรอะไรกันอะไรกัน <laughs> โอ้ เฮ้ยเหยื่อหมดเหรอ เอาเหยื่อหมดเลี่ยมเลย ขยะเริ่มมาแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวทุกคน ก็ยังไงก็ต้องยอมแล้วนะวันนี้ผมว่าลม เช้านี่ลมโคตรแรงเลยเพื่อนลมก็แรงน่ากลัวมากเลยเนาะ ก็ดูสิครับเพื่อนบนสะพานปลาเนี่ยไม่มีใครตกปลากันเลยเนาะ ผมตกอยู่คนเดียวนะเพื่อนดูฮะตอนนี้เขาปิดไฟแล้วนะฮะเช้าแล้วฮะ ก็วันนี้ก็ได้มา1 แต้มนะเพื่อนเนาะ ดูปลานะครับตัวใหญ่มากเลย แห้งเลยนะ <laughs> ไปดักแล้วนะเพื่อน โอเคเพื่อนฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนแป๊บนึงนะฮะ ไม่ไหวแล้วเพื่อนอากาศก็เย็นเนาะลมก็แรง โอเคครับเพื่อนครับก็คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับถือว่าเหยื่อปูยังไม่ทำงานนะเพื่อนเนาะแต่ว่ากุ้งก็ได้ไปตัวนึงนะครับเพื่อน ได้เชอะ โอเคครับเพื่อน ไปแล้วครับผม